สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามารีวิวเป็นเครื่องตัดหญ้าไร้สายแบบสะพายหลังนะครับเสียบแบตเตอรี่ใช้งานได้เลย ตัวนี้เป็นของ Osuka นะครับ ความแรงเนี่ยสามารถใช้ทดแทนนะครับเป็นเครื่องตัดหญ้าชนิดแบบน้ำมันได้เลยนะครับ ข้อดีของเขาคือมีเสียงที่เงียบไม่นะครับรบกวนเพื่อนบ้านอย่างแน่นอนนะครับ อีกอย่างเนี่ยตัวนี้มีน้ำหนักที่เบานะครับ ใช้งานได้ง่าย สามารถที่จะใส่ได้ทั้งเป็นใบพลาสติกนะครับ ใบเหล็กที่เป็นใบมะละกอ หรือว่าจะเป็นใบเลื่อยวงเดือนนะครับที่ใช้ในงานหนักๆนะครับ ทั้งหญ้าสูงหญ้ารกต่างๆ รวมถึงหญ้าที่มันขึ้นข้างทาง เช่นต้นกระถินนะครับ ตัวนี้เราสามารถใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูรีวิวกันเลยนะครับ
มากับอีกหนึ่งตัวนะครับ เครื่องตัดหญ้าไร้สายนะครับของ Osuka ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่สามารถใช้สะพายบ่าได้นะครับ ใช้ในงานหนักได้หญ้ารกได้เลยนะครับ รุ่นของเขาก็คือ OCBC511N นะครับ ตัวนี้ข้อดีถ้าเทียบกับเครื่องตัดหญ้าที่เป็นน้ำมันนะครับ คือเสียงของเขาเนี่ยจะเงียบมากนะ เวลาตัดเนี่ยคือไม่รบกวนเพื่อนบ้านอย่างแน่นอนนะครับ ไม่มีเสียงรบกวนอีกอย่างเนี่ยน้ำหนักเบากว่านะครับ รวมถึงมลพิษต่างๆเนี่ยคือไม่มีเลยในการใช้งานนะครับ ส่วนในเรื่องของราคานะครับครบเซตแบบพร้อมใช้งานเลยมีแบตเตอรี่ต่างๆเนี่ยมาให้พร้อมเลยนะ อย่างเซตนี้ก็อยู่มันประมาณ 4,000 กว่านะครับ แต่ถ้าเราซื้อเป็นตัวเปล่ามีแบตเตอรี่อยู่แล้วเนี่ยเขาก็มีขายแยกนะครับ ก็ลองหาซื้อดูนะ โดยสินค้าของ Osuka นะครับเขาจะรับประกันให้นะครับ 6 เดือนเต็มนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องแล้วก็รีวิวนะครับ ชิ้นส่วนรวมถึงวิธีการใช้งานกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย มาดูชุดอุปกรณ์นะครับ ด้านในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวเครื่องนะครับ ตัวก้านต่อนะครับ ตัวหัวมอเตอร์มาให้นะครับ มีมือจับนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราประกอบใส่เข้าไป มีใบตัดเป็นใบเลื่อยวงเดือนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นส่วนของจานนะครับสำหรับใส่ใบพลาสติกนะครับ เพื่อที่จะใช้งานได้นะครับ นี่เขามีใบพลาสติกแถมมาให้หลายใบเลยนะครับ อุปกรณ์ในการ ขันยึดต่างๆนะครับ สายสะพาย ตัวกาดบางใบนะครับ ป้องกันหินกระเด็น มีถุงสำหรับใส่อุปกรณ์เครื่องมือมาให้นะครับ คู่มือแล้วก็พร้อมใบรับประกัน ที่ชาร์จแบตนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ขนาด 5 แอมป์นะครับ 20 โวลต์ 5 แอมป์เนี่ย 1 ก้อนนะครับ นี่ครับ ส่วนต่างๆที่ได้มานะครับ ในกล่องก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาประกอบแล้วก็ทดสอบใช้งานกันเลยนะครับ โดยเริ่มต้นนะให้เราใส่ด้ามจับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวด้ามจับด้านสวิตช์แล้วก็ด้ามจับด้านมือจับสองฝั่งนี้นะครับเข้าไป โดยการคลายน็อตนะครับที่นี่นะครับ แล้วก็ใส่สามารถที่จะใส่แล้วก็หมุนน็อตเนี่ยให้แน่นได้เลยนะครับ เราจะใส่ตัวแกนมอเตอร์นะครับ ตัวนี้นะเข้าไปเลยนะ โดยวิธีการนะครับ ให้ปลดล็อกนะครับ ตัวบิดตัวนี้ก่อนนะครับ ปลดล็อกขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะสวมแล้วก็ดันเข้าไปให้ตรงได้เลยนะครับ นี่นะครับ เท่านี้เอง แล้วก็ล็อกตัวนี้ลงมา วิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดตัวที่ครอบใบนะครับ ออกมาก่อนนะครับ ตรงนี้ นะครับ อันนี้เราตอนถอดนี่ต้องหมุนตามนะครับ แล้วก็ถอด ชุดนี้เนี่ยสามารถที่จะถอดออกด้วยกันได้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะใช้งานเราก็ใส่แหวนตัวนี้เข้าไปก่อน ถ้าใช้เป็นตัวใบพลาสติกแบบนี้นะวิธีการใส่นะครับ ให้เรานะครับเอารูใหญ่ของเขาเนี่ยสวมเข้าไปนะครับแล้วก็ดัน เข้ามาให้ดังกึกนะครับ ทีเนี้ยนะครับ ตัวพลาสติกของเราเนี่ยก็จะเข้าไปแล้ว แบบนี้นะครับเนี่ยดันนะครับ ให้ตรงนี้มันตรงร่องด้วยนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปเท่านี้เองนะครับ จะได้แล้วนะตัวนี้มีข้อดีนะครับ เวลาตัดไปโดนวัสดุนะครับ อย่างเช่นต้นไม้หรือว่าวัสดุในบ้านนะครับ ตัวนี้มันจะหลบให้ได้นะครับนี่ครับมันจะหลบออกมาไม่ให้ตัววัสดุของเราเนี่ยเกิดความเสียหายนะครับ ผมใส่เข้าไปได้เลย นี่ครับน็อตสวม เข้าไปนะครับ วิธีการขันล็อกใบนะครับ ตัวนี้เขาจะมีรูด้านข้างนะให้เราใช้ตัวหกเหลี่ยมเนี่ยสวมเข้าไปนะครับ ตรงนี้ นะเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวมอเตอร์หมุนตามนะครับ จากนั้นเราสามารถที่จะขัน ล็อกนะครับ ตัวใบได้เลย มือนะ <coughs> เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งเสร็จนะ สำหรับการใช้งานนะครับ ตัวจานใบพลาสติกแบบนี้เราไม่ต้องใส่แหวนครอบตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะใช้ในกรณีที่เราใช้กับตัวใบเลื่อยวงเดือนนะครับ อันนี้เราก็เก็บไว้ ตัวนี้นะครับกาดบางใบนะ ป้องกันสะเก็ดกระเด็นมาโดนเรานะครับ อันนี้เราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ
มาดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเครื่องตัดหญ้าไร้สายตัวนี้นะครับ ในส่วนของตัวความเร็วรอบนะครับของตัวเครื่องนะครับจะอยู่ที่0ถึง 5,500 รอบนะครับ แล้วก็ความยาวของตัวเครื่องเมื่อเราต่อกับตัว ก้านมอเตอร์แล้วนะครับ จะอยู่ที่ 180 เซนนะครับ หรือว่า 1.8 เมตร ส่วนการใช้งานร่วมกับแบตเตอรี่ของ Osuka นะครับ ก็จริงๆได้ตั้งแต่ 2 แอมป์ 4 แอมป์ แล้วก็ 5 แอมป์นะครับ ส่วนถ้าเป็นตัว 7.5 แอมป์เนี่ยจะไม่สามารถใช้ได้เพราะว่ามันจะไม่สามารถใส่ได้นะครับ แต่ว่าที่เขาแนะนำมาจริงๆนะครับสำหรับการใช้งานก็แนะนำให้ใช้เป็นตัว 4 แอมป์กับ 5 แอมป์นะครับ เพราะว่ามีขนาดที่เพียงพอในการใช้งาน แล้วก็จะได้ประสิทธิภาพของเครื่องที่เพียงพอนะครับ แต่ถ้าเป็น 2.2 แอมป์เนี่ยมันอาจจะมีขนาดที่เล็กเกินไป แล้วก็ประสิทธิภาพเครื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้เต็มที่นะครับผมสำหรับการใช้งาน เดี๋ยวไปดูการใช้งานกันเลยครับ
การใช้งานเราก็สามารถเสียบแบตเตอรี่นะครับ ขนาดที่แนะนำก็คือตั้งแต่ 4 แอมป์ขึ้นไปนะครับ เสียบเข้าไปเนี่ยใช้งานได้เลยนะ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วน้ำหนักของเขานะครับ ต้องบอกว่าไม่หนักนะ ไม่หนักมากนะครับ ถ้าตัวเปล่าเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณ 2.6 2.7 กิโลนะครับ แต่พอใส่แบตเตอรี่เข้าไปเนี่ยก็ตกประมาณ 3 กิโลหน่อยๆ ผมถือว่าแบบ สบายมากเลยนะครับ ถือได้สบาย แล้วก็ balance เนี่ยเขาทำมาไว้ตำแหน่งตรงกลางตรงนี้ได้พอดีเลยนะครับเนี่ย เวลาจับนะเราจับตรงนี้เห็นไหมครับ เครื่องเขาจะอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ น้ำหนักถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วเวลาใช้งานนะครับ เราสามารถจับใช้งานแบบนี้นะครับ โดยด้านข้างตรงนี้นะสังเกตตรงนี้เขาจะมีตัวยาง หรือว่าเป็นโฟมนะครับ นุ่มๆมาให้ด้วย เพราะเป็นตำแหน่งที่มันจะเป็นจุดหมุน เวลาเรากดใช้งานแบบนี้เนาะนี่นะครับ ตรงนี้เขาก็มีการทำโฟมมาให้ด้วยนะครับ มีสายสะพายมาให้นะครับ เราสามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ การใส่ก็ง่ายนะ แค่กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้เลย นี่นะครับ เราสามารถปรับสายให้พอดีกับเราได้นะครับ เราสามารถสะพายใช้งานได้จะไม่เมื่อยเลยนะครับ มาดูระบบการควบคุมการทำงานนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะมี ปุ่มควบคุมนะ อันนี้เป็นเปิดปิดนะครับ เวลาใช้งานก็กดเปิดปุ๊บเนี่ยครับ สีเขียวขึ้นมานะครับ ที่ตัวความเร็วรอบต่ำเขามีสามารถปรับความเร็วรอบได้2ระดับนะครับ แล้วรอบต่ำกับรอบสูงนะครับ สามารถเลือกได้ ส่วนสวิตช์นะครับ เราสามารถกดใช้งานได้โดยต้องมีการกดปุ่ม safety ตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่อยู่ดีไม่สามารถมากดสวิตช์ที่นี่ได้เลย เราต้องใช้ง่ามมือกำที่ปุ่ม safety ตรงนี้ลงไปก่อน แล้วเราค่อยกดสวิตช์นะครับ แบบนี้ นี่ครับ ตัวเครื่องก็จะทำงานเลย การทำงานของเขาเนี่ยเริ่มต้นจะเป็นระบบ soft start นะครับ ถ้าผมกดสวิตช์ลองดูนะครับ นี่นะครับ เขาจะเริ่มต้นด้วยความเร็วรอบต่ำๆก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นข้อดีนะครับ เพราะว่าป้องกันไม่ให้มอเตอร์มันกระชากนะครับ หรือว่าเครื่องเนี่ยมันกระชากตอนเริ่มต้นการใช้งานนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลอง ฟังเสียงเปรียบเทียบระหว่างความเร็วรอบต่ำกว่ารอบสูงกันนะครับ อันนี้ความเร็วรอบต่ำนะ เสียงเครื่องจะดังประมาณนี้นะครับ ถือว่าเบามากๆนะครับ เดี๋ยวลองดูความเร็วรอบสูงกันบ้างนะครับ นี่นะครับก็จะดังขึ้นมาแต่ก็ถือว่าไม่ได้ดังมากนะครับ เสียงเนี่ยคือแบบเงียบเลยนะครับ ใช้งานในบ้านเนี่ยไม่รบกวนเพื่อนบ้านอย่างแน่นอน เดี๋ยวไปทดสอบการใช้งานเบื้องต้นกันเลยนะครับ
ในการใช้งานเครื่องตัดหญ้าทุกครั้งนะครับสิ่งที่ผมอยากแนะนำเลยนะครับอุปกรณ์ป้องกันต่างๆเนี่ยต้องมีให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหน้ากากนะครับป้องกันหินต่างๆกระเด็นเนี่ยอันนี้ควรที่จะใส่ด้วยนะครับรวมถึงถ้าเป็นไปได้นะพวกรองเท้า safety หรือว่าจะเป็นตัวสนับ หน้าแข้งอะไรพวกนี้นะครับถ้ามีก็จะดีมากๆเลยนะครับอันนี้ก็แนะนำเลย อันนี้ผมทดสอบนะครับโดยการใช้เป็นใบพลาสติกนะแล้วก็ใช้ความเร็วรอบต่ำด้วยนะครับตัวนี้นะครับนี่ตัดหญ้าข้างบ้านนะครับที่เป็นหญ้าถือว่ารกเลยนะครับอยู่ข้างบ้านก็สามารถตัดได้อย่างสบายเครื่องเนี่ยไม่มีตัดแล้วก็แรงของเครื่องถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วตรงนี้เป็นหญ้าข้างบ้านที่มีน้ำขังอยู่ด้วยนะครับข้างบ้านเลยผมก็เอามาตัดได้นะเพราะว่าตัวมอเตอร์ของเขาเนี่ยมีการป้องกันมานะครับจะเห็นว่าตัวมอเตอร์จะมีเหมือนเป็นตัวอีพ็อกซี่นะครับเขามีการซีลมาเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยเข้าไปที่ตัวเครื่องนะครับดังนั้นทำให้ตัวเครื่องหรือว่ามอเตอร์เนี่ยสามารถใช้งานในลักษณะที่มีน้ำแบบนี้ได้เลยนะครับผม รวมถึงเนี่ยก็จะป้องกันไม่ให้ตัวมอเตอร์หรือว่าอุปกรณ์ด้านในนะครับเป็นสนิมได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับอันนี้ผมก็เอามาตัดลักษณะหญ้าที่มีน้ำอยู่นะครับก็จะสามารถตัดได้เลย การใช้งานนะครับโดยเริ่มต้นที่เรากดสวิตช์แล้วนะตัวเครื่องเนี่ยเขาจะเป็นระบบ soft start ใช่ไหมครับดังนั้นเราควรที่จะรอความเร็วรอบให้เขาเนี่ยเต็ม speed ก่อนแล้วค่อยเอาไปตัดนะครับไม่ใช่ว่ากดสวิตช์ปุ๊บแล้วเอาไปตัดได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ ตัวความเร็วรอบเนี่ยมันยังไม่ได้เต็มที่ของเขานะครับดังนั้นการใช้งานเนี่ยเวลากด สวิตช์แล้วเราก็ต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับประมาณสัก2วินะครับให้ตัวเครื่องเนี่ยหมุนด้วยความเร็วที่ ความเร็วรอบสูงสุดของเขาตามระดับที่เราได้เลือกไว้นะครับผม ในส่วนของตัวใบพลาสติกนะครับที่ผมใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าสามารถใช้งานได้ตั้งแต่นะครับหญ้าบางๆนะครับหรือว่าหญ้ารกๆนอกบ้านเนี่ยตัวนี้สามารถใช้งานได้หมดเลยโดยตัวนี้ก็มีข้อดีก็คือว่ามันจะไม่ทำลายในส่วนของวัสดุภายในบ้านเรานะครับอาจจะเป็นพวกท่อประปาหรือว่าจะเป็นต้นไม้นะครับเพราะใบนี้เวลาเราตัดไปแล้วเขาจะสามารถหลบพวกสิ่งต่างๆตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งก็เป็นข้อดีของใบพลาสติกลักษณะแบบนี้เลยนะครับโดยผมใช้งานตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ารู้สึกว่าจะกินแบตน้อยนะเพราะผมใช้งานมาก็ถือว่านานอยู่นะครับประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่เนี่ยก็ยังไม่ลดเลยสำหรับตัวใบพลาสติกซึ่งข้อมูลที่ผมลองอ่านดูนะครับตัวนี้เขาบอกว่าถ้าเราใช้ใบพลาสติกลักษณะแบบนี้เราสามารถใช้ในการตัดหญ้าเนี่ยได้ถึงเกือบ1ชั่วโมงนะครับกับแบตเตอรี่ขนาด5แอมป์ นี่ครับผมเอามาลองตัดนะครับเป็นหญ้าที่ถือว่าหนาแล้วก็รกเลยนะครับโดยใช้ใบพลาสติกแบบนี้นะครับก็เห็นว่าสามารถตัดได้สบายเลยครับ นี่นะครับก็ตัดได้เรื่อยๆเลยโดยที่ตัวเครื่องนะครับจะไม่มีการตัดความเร็วรอบต่างๆอะไรเลยอีกหนึ่งข้อมูลนะครับสำหรับการใช้งานนะครับการพันของตัวหญ้าที่เราตัดเนี่ยแทบจะไม่มีเกิดขึ้นเลยนะถ้าเราตัดในหญ้าที่เหมาะสมนะครับอย่างตัวเนี้ยหญ้าไม่ได้สูงมากนะครับแต่ถ้าเป็นหญ้าสูงนะครับเราใช้เป็นใบลักษณะพลาสติกแบบนี้สามารถตัดได้ครับแต่ว่าผมมองว่ามันจะกินกำลังเครื่องมากเกินไปนะครับแล้วก็ไม่เหมาะสมเท่าไหร่เพราะว่าหญ้าเนี่ยก็อาจจะเกิดการพันเพราะว่าหญ้าที่เราตัดเนี่ยมันยาวนะครับแต่มันก็อาจจะมาพันที่ตัวเครื่องได้แต่ไม่ได้พันที่ในแกนมอเตอร์อะไรนะครับดังนั้นผมก็จะพามาทดสอบอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นลักษณะเป็นใบมะละกอตัวนี้นะซึ่งใบมะละกอตัวนี้จะเหมาะสำหรับการตัด ลักษณะที่เป็นหญ้านะครับลักษณะรกๆแบบนี้นะครับอย่างเดียวเลยนะครับอันนี้จะตัดได้ดีมากๆนะเพราะเขาเนี่ยจะสามารถตัดได้นะครับถึงโคนเลยนะครับตรงนี้ผมใบมะละกอผมจะแนะนำให้ตัดเฉพาะลักษณะที่เป็นหญ้ารกแบบนี้นะครับไม่ควรที่จะไปตัดที่ตำแหน่งหรือว่าพื้นที่ที่มีหินหรือว่าจะมีต้นไม้แข็งๆแบบนี้ใบมะละกอแบบนี้จะไม่แนะนำนะครับอันนี้ถ้าเป็นหญ้าแบบอย่างเดียวแบบนี้เนี่ยจะตัดได้ดีมากๆนะครับเพราะเขาจะตัดได้ตั้งแต่โคนเลยครับแล้วก็การพันของหญ้าต่างๆที่เราตัดเนี่ยก็จะไม่มีเกิดขึ้นนะหรือว่าท่านใดกลัวนะครับว่าหญ้าจะพันเนี่ยเวลาตัดเราก็อาจจะตัด2รอบนะครับตัดด้านบนไปก่อนนะครับให้หญ้ามันสั้นลงแล้วเราค่อยมาไล่ตัดด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับก็จะสามารถใช้งานได้ดีมากๆนะครับสำหรับตัวเครื่องตัดหญ้าไร้สายสะพายหลังนะครับที่เป็นแบตเตอรี่ของ Osuka ตัวนี้นะครับนี่ครับหญ้าตรงนี้ก็ถือว่ารกเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสามารถใช้ทดแทนเครื่องที่เป็นลักษณะ เครื่องน้ำมันได้เลยนะข้อดีของเขาคือเสียงเงียบนะครับไม่รบกวนเพื่อนบ้านหรือว่าคนใกล้เคียงอย่างแน่นอนนะครับไม่สร้างความรำคาญอีกอย่างเรื่องมลพิษทางควัน ทางเสียงนะครับรวมถึงตัวนะครับน้ำหนักเนี่ยก็ตัวถือว่าเบานะครับแล้วใช้งานผมไม่รู้สึกเมื่อยเลยนะครับ ถัดมาผมจะพามาทดสอบอีกหนึ่งใบตัวนี้จะเป็นใบเลื่อยวงเดือนนะผมต้องบอกว่าชอบมากนะครับตอนแรกผมเป็นคนที่กลัวใบเลื่อยวงเดือนอย่างมากเลยนะครับแต่ได้พอมาใช้นะครับใบเลื่อยวงเดือนตัวนี้นะครับคือใบเขาเนี่ยมีความนิ่งนะครับแล้วก็เวลาตัดเนี่ยสามารถตัดหญ้าได้ตั้งแต่หญ้าที่มันแบบ ไม่รกมากนะครับ สามารถตัดได้หมดเลย หรือว่าจะเป็นหญ้ารกๆนะครับสูงเท่าหัวเข่าแบบเนี้ยใบเลื่อยวงเดือนตัวนี้สามารถตัดได้ อย่างดีมากๆเลยนะครับผม รวมถึงนะครับถ้าเป็นหน้างานที่ มีต้นไม้ขึ้นข้างทางนะครับ อย่างเช่นเราไปตัดหญ้าที่รกๆนะครับหรือว่าในสวนข้างทางข้างบ้านต่างๆ เราก็จะไปเจอไม่ใช่แค่หญ้าอย่างเดียวนะครับ จะมีพวกต้นไม้ที่มีขนาดลำต้นใหญ่ๆเนี่ย ขึ้นแซมมาด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งใบเลื่อยวงเดือนตัวนี้จะตอบโจทย์การทำงานอย่างมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่า ตัวนี้ถ้าเราไปใช้กับตัว ต้นไม้นะครับ ที่เป็นลักษณะต้นไม้แข็งๆเนี่ยสามารถใช้งานได้ดีมากน้อยอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะเหมือน ในสวนนะครับที่ข้างบ้านเนี่ยมันมีหญ้าขึ้นรกๆนะครับสูงๆเลยสูงแบบถึงเอวเลยนะครับ อันนี้เราก็สามารถใช้เลื่อยวงเดือนใบเลื่อยวงเดือนนะครับตัดได้เลย รวมถึงถ้าเป็นในป่าที่มันมีต้นไม้ข้างๆเนี่ยนะครับอย่างเช่นต้นกระถินต้นไม้ขนาดเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ไม่ถึงข้อมือนะครับ เราสามารถที่จะเนี่ยใช้ตัว เครื่องตัดหญ้าไร้สายใส่ใบเลื่อยวงเดือนแบบนี้ไล่ตัดได้ทั้งหมดเลยนะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับการใช้งานตัวนี้นะครับ อีกหนึ่งข้อมูลนะครับที่หลายท่านเนี่ยอยากรู้อย่างมากเลยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็ยังไม่ได้ทดสอบให้ดูก็คือว่าระยะเวลาการใช้งานนะครับ ว่าใช้งานได้นานมากน้อยขนาดไหนนะครับ ต้องบอกว่าอย่างตัวอย่างที่ผมตัดให้ดูนะครับทั้งหมดเลยในที่ผมรีวิวเนี่ยจริงๆตัดมากกว่านี้อีกนะครับ ผมใช้แบตเตอรี่นะครับทั้งคลิปนะครับที่ผมตัดให้ดูทั้งหมดนะครับ ใช้อยู่ประมาณ 2 ก้อนนะเป็นแบตเตอรี่ขนาด 4 แอมป์ 1 ก้อน แล้วก็ 5 แอมป์ 1 ก้อนนะครับ ดังนั้นนะผมเชื่อว่าถ้าเราไปใช้งานในพื้นบ้านเราเนี่ยผมว่าแบตเตอรี่ที่เขาแถมมาให้ 5 แอมป์ 1 ก้อนเนี่ยผมว่าใช้งานได้นะครับ แล้วก็ถ้ามันหมดเราก็ไปชาร์จนะครับ ชาร์จประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็สามารถชาร์จแบตได้เต็มก็มาตัดต่อ แต่ถ้าท่านใดไม่อยากรอนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ซื้อแบตเตอรี่เพิ่มไว้สัก 2 ก้อนหรือ 3 ก้อนนะครับ ใช้ 1 ก้อนไปก่อนอีกก้อนหนึ่งก็ชาร์จไว้อะไรแบบนี้ ก็สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องเลยนะครับ ถือว่า เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่น่าใช้งานเผื่อท่านใดเนี่ยนะครับที่บ้านมีหญ้ารกๆนะครับอยากจะได้เครื่องตัดหญ้าไร้สายไว้ใช้งานสักตัวนะครับที่ไม่ใช่เป็นเครื่องน้ำมันนะตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการสตาร์ทเครื่องไม่ติดนะครับ น้ำหนักที่สูงนะครับหรือว่าเสียงรวมถึงควันเวลาเราใช้งานด้วยนะครับ ตัวนี้จะมาตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองเข้าไปดูในข้อมูลที่ผมจะ แนบไว้ให้นะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมของตัว เครื่องตัดหญ้าไร้สายของ Osuka ตัวนี้นะครับ ใน description หรือว่าในคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบการรีวิวนะครับสำหรับตัวเครื่องตัดหญ้าไร้สายของ Osuka ตัวนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ